สวัสดีค่ะ แฟนคลับที่รักทุกท่าน วันนี้ก็เอาเลขเด่นประชานิยมนะคะ ประชานิยม งวดประจำวันที่ สิบหก นะคะ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เอามาให้ท่านพิจารณา เลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันนะคะ เลขเด่น ประชานิยมงวดนี้ เด่น เลขหน้าปกนะคะ เด่นศูนย์หนึ่งเจ็ดเก้านะคะ เลขหน้าปกเด่นศูนย์หนึ่งเจ็ดเก้า ศูนย์หนึ่งเจ็ดเก้านะคะ แถวนี้ เลขเด่นประชานิยม เด่นศูนย์นะคะ แถวนี้ มีศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์แปด เด่นหนึ่งมีหนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งแปด นี้แอดก็ คิดว่าตรงกับหลายสำนักเนาะ ก็เลย เอามาให้ท่านผู้ชมรับชมกันอย่างเช่น เซียน พันแท้ก็เด่นหนึ่งสามนะคะ เจ็ดเซียนก็เด่นศูนย์นะคะ เด่นศูนย์ เด่นศูนย์เด่น หนึ่ง เด่นศูนย์สี่แล้วก็หนึ่งสี่นะคะ เรามาดูตัวเลขข้างในเลยจ้า ตัวเลขข้างในของ อันนี้เป็นหวยรายวันนะคะ นี่ค่ะ หวยรายวัน เอาไปพิจารณาดูนะคะ หวยรายวัน ขยายดูก็ได้นะคะ จันทร์อังคารพุธพฤหัสแล้วก็ศุกร์ แล้วก็จันทร์ เลขเด่นประชานิยม งวดนี้เด่นศูนย์สามเจ็ดแปดนะคะ ส่วนเลขท้ายสลากกินแบ่งรัฐบาลหนึ่งสี่ หนึ่งสี่ ลองเอาไปพิจารณาดูนะคะ เรามาดูเลขโครงสร้างนะคะ โครงสร้าง ของเลขเด่นประชานิยม เลขโครงสร้างงวดนี้ เด่นสองนะคะ สอง สาม ศูนย์ แล้วก็ ห้านะคะ เจ็ด ไม่น่าจะมาบนงวดนี้ ก็คือเลขหก ไม่น่าจะมาบน ไม่น่าจะมาล่างก็คือเลขเจ็ดนะคะ เป็นเลขที่แอดชอบก็คือตัว สองสี่นะคะ ตัวสองสี่ ตรงนี้มาหนึ่งมาศูนย์ แอดชอบหนึ่งนะคะ มาล่างเนาะ แต่ว่าก็ให้ท่านพิจารณาเอาเลขโครงสร้างของ ประชานิยมมักจะเข้านะคะ มาดูเลขมังกรไฟนะคะ มังกรไฟ เลขมังกรไฟมาสามสี่แล้วก็เจ็ดนะคะ ดึงสามดึงเจ็ดมา ส่วนเลขท้ายสองตัวดึงห้ากับแปด ดึงห้ากับแปด เดี๋ยวแอดจะเอาให้ชมนะคะ เลข เด่น ประชานิยมเนาะ เลขเด่นประชานิยมงวดที่แล้วก็ ส่วนมากเลขหนังสือไม่ค่อยเข้าเนาะก็เข้าแต่ไอ อะไรนะไอเข้าแต่เรียพวกเรียงเบอร์นะคะ เข้าแต่พวกเรียงเบอร์นะคะ มังกรไฟนั้นให้มา บนนะคะสามเจ็ดล่างห้าแปด บนสามเจ็ดล่างห้าแปดนะคะ อาจารย์ชัย อาจารย์ชัยแน่นอนให้ อาจารย์ชัยแน่นอนนี้ ให้หนึ่งสี่มานะคะให้หนึ่งสี่มา ให้หนึ่งสี่ ตัวรองก็คือศูนย์สองนะคะ อาจารย์ชัยฝากให้รวยชุด ชุดเดียว ชุดเดียวนะคะสี่ห้าแล้วก็ สองหกเนาะ มาดูหวยออมสินนะคะ หวยออมสินนี้ บางทีก็อาจจะเป็นหวยใหญ่เลขหวยใหญ่ก็ได้นะคะ เด่นเจ็ดนะคะ ล่างเด่นเก้า ออมสินนะคะห้าแปด กับสามหก ท่านชอบตัวไหนเอ่ยนะคะก็เอาไปพิจารณาดูนะคะ หวยธกส เจ็ดกับเก้านะคะ แอดก็ไม่ค่อย เอ่อ ไม่ค่อยจะเอามานำเสนอนะคะเลขอื่น นอกจากไอ้ข้อมูลรางวัลที่หนึ่งของ สลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ถ้าหวยอย่างอื่นก็ ไม่ได้เอามานำเสนอนะคะ ดูหน้าเสือนะคะหน้าเสือของ เลขเด่น หนังสือประชานิยมหลักสิบนะคะ ศูนย์กับสี่นะคะ จัดให้ นะคะ ศูนย์ แล้วก็สี่ สี่ก็มีสี่สอง สี่สาม สี่เจ็ด สี่เก้านะคะศูนย์ก็มีศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์ห้า ศูนย์แปดนะคะ เอสก็ไม่ค่อยเน้นเนาะ เอาแต่เลขเด่นมาพิจารณาดีกว่านะคะ อาจารย์ทิพย์อุบลก็เด่นสองหกแปดนะคะอาจารย์ทิพย์อุบล สองหกแปด สองหกแปดแอดชอบสองสี่สองเจ็ด สองแปดนะคะสองแปด ถ้ามาหนึ่ง มีหนึ่งอะไรบ้าง หนึ่งห้าหนึ่งแปดนะคะหนึ่งเก้าถ้ามาเจ็ดมีเจ็ดห้าเจ็ดแปดเจ็ดเก้า มาดูเลขตรงนี้เป็นเลขไฮไลท์นะ เลขไฮไลท์เนาะเลขเด่น ประชานิยมนะคะประชานิยมเลข อันนี้ตรงนี้มักจะเข้าเสมอนะคะ แถวสี่ ถ้าแถวหกแถวหกก็จะเป็นตรงนี้นะออกบ่อยเนาะเข้าบ่อย เข้าบ่อยนะคะ หรือจะเป็นตัวนี้นะคะนี่ ศูนย์หนึ่งสี่ถ้าเป็นบนนะคะนะถ้าเป็นบนศูนย์หนึ่งสี่ แต่ว่าถ้าเป็น ล่างนี่ แอดมั่นใจว่าล่างนี่เป็นเลขสองนะคะ เลขสอง โดยเฉพาะเลขสองเก้า ถ้ามาสองนี่ก็สองห้าสองหก ถ้ามาเก้าก็เก้าหนึ่งเก้าสองนะคะ สองห้าสองหกสองเจ็ดสองแปด อยากจะมาฟันธงที่เลขสองนะคะ ฟันธงที่เลขสองเนาะ แอดคิดว่าเข้านะคะ นี่คือเลขเด่นประชานิยม ทวีโชคลาภมาสองทวีมาสองโชคมาห้า ลาภมาแปดนะคะ ก็อ่านดูพิจารณา นะคะ เลขเด่นประชานิยมงวดที่แล้วไม่ค่อยเข้านะคะ เลขของเขาไม่ค่อยเข้าแต่ว่าแอดคิดว่าคงจะเข้างวดนี้เนาะ แต่ก็ท่านเอาลองเอาไปพิจารณาดูเนาะ ศูนย์พยากรณ์เลขนะคะเด่น หนึ่งนะคะมาหนึ่ง มาหนึ่งแล้วก็ มาสามหรือจะเป็นหนึ่งสาม เนาะ ก็ลองเอาไปพิจารณาดูเนาะ เลขหนึ่งสาม นะคะถ้ามาศูนย์นะคะถ้ามาศูนย์ก็มีศูนย์สองศูนย์ห้าศูนย์เก้า ศูนย์พยากรณ์เลขล่างนะคะเลขท้ายเลขท้ายมาศูนย์เก้าเนาะ ส่วนบนมาสามเจ็ดเนาะเต็งสาม หน้าที่สุดท้าย หน้าที่สุดท้ายนี้แอดคิดว่า เลขหนึ่งสี่บนกับล่างคงจะเข้า เนาะ ชอบเอานาทีสุดท้ายนี่แหละมาพิจารณานะแต่ว่าท่านชอบ อาจารย์ไหนเราไม่ว่ากันนะคะ หน้าที่สุดท้ายเลขท้ายสลากกินแบ่งรัฐบาลก็คือหนึ่งสองหนึ่งห้าหนึ่งหกแล้วก็หนึ่งเก้า ส่วนบนนั้นมาสี่นะคะมาสี่แต่ว่าแอดชอบหนึ่งสี่นะคะสี่หนึ่งสาม ท่านจะชอบด้วยหรือไม่เราไม่ว่ากันนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะคะจะได้ไม่พลาดงวดต่อไป เลขเด่นงวดนี้ แอดคิดว่าเลขหน้าปกงวดนี้คงจะเข้านะคะเข้า เพราะว่าเลขหน้าปกนั้นเข้ามาตรงกับเจ็ดเซียนนะคะตรงกับเจ็ดเซียนเจ็ดเซียนมาศูนย์ ศูนย์สี่ หนึ่งสี่ แล้วก็สองสี่ เต็งสี่นะคะ เจ็ดเซียนเต็งสี่ ก็ มาตรงกับแถวนี้นะคะ สรุปแล้วเลขหน้าปกน่ะ แอดคิดว่าคงจะเข้านะคะ แถวนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะคะ จะได้ไม่พลาดงวดต่อไปงวดนี้เลข เด่นประชานิยม แอดคิดว่าเลขหนึ่งสี่คงจะเข้าก็เลยมาเน้นไว้แบบนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะคะ จะได้ไม่พลาดงวดต่อไป สำหรับงวดนี้แอดก็กราบขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่ท่านกดไลค์กดติดตามก็ขอให้ท่านจงมีโชคลาภลอยนะคะ สวัสดีค่ะ